ในยุค 4.0 ที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุค 5.0 โลกออนไลน์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารหรือบริการต่างๆทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส แต่ในความสะดวกสบายนี้ก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงที่หลายคนอาจไม่ทันระวังตัว หนึ่งในปัญหาสำคัญที่พบได้บ่อยคือข่าวปลอม หรือ Fake News รวมถึงมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในทุกแพลตฟอร์มปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะสามารถสร้างความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ หลายคนอาจเคยเจอข่าวที่ดูเหมือนจริง แต่กลับเป็นข่าวปลอมหรือได้รับข้อความจากมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวหรือเงินทองไป สิ่งที่น่ากลัวคือคนส่วนใหญ่มักไม่รู้วิธีรับมือและคัดกรองข้อมูลทำให้ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แต่ไม่ต้องกังวลครับเราสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยวิธีเช็คข่าวปลอมเบื้องต้นที่ทำได้ง่ายๆ และใช้เวลาไม่นาน ข้อแรก ตรวจสอบแหล่งที่มา ข่าวที่เชื่อถือได้ควรมาจากสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือเช่น NBT หรือสื่อหลักอื่นๆ ถ้าข่าวไม่มีแหล่งที่มาชัดเจนให้ตรวจสอบข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ข้อ 2 เช็คหัวข้อข่าว ถ้าหัวข้อข่าวดูเวอร์เกินจริงหรือพาดหัวให้ตื่นตระหนกลองอ่านเนื้อหาให้ละเอียดก่อนอย่าเพิ่งหลงเชื่อ เพราะข่าวปลอมส่วนใหญ่มักใช้พาดหัวที่ดึงดูดความสนใจแต่ไม่มีความน่าเชื่อถือ ข้อ 3 ใช้ Google ช่วยตรวจสอบ ลอง search หัวข้อข่าวเพื่อดูว่ามีสื่ออื่นรายงานเหมือนกันหรือไม่และควรอ่านจากหลายแหล่งเพื่อยืนยันความถูกต้อง วิธีนี้ช่วยให้เรามั่นใจว่าข่าวนั้นเป็นความจริงหรือไม่ นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือความรอบคอบ อย่าหลงเชื่อหรือแชร์ข้อมูลโดยไม่ตรวจสอบ เพราะไม่เพียงแต่เราจะเสี่ยงตกเป็นเหยื่อ แต่ยังอาจทำให้คนรอบตัวได้รับผลกระทบไปด้วย ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและความสะดวกสบายแบบไร้ขีดจำกัด ความระมัดระวัง และการรู้เท่าทัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเป็นผู้ใช้งานโลกออนไลน์ที่มีความรับผิดชอบไม่เพียงช่วยให้เราปลอดภัย แต่ยังช่วยสร้างสังคมดิจิทัลที่ดียิ่งขึ้น เพราะการรู้เท่าทัน คือกุญแจสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในยุคดิจิทัล